รถบัส EV เชิดชัย ปังสุดๆ ต่างชาติสนใจหลายประเทศ สวัสดีครับ ผมกันเลสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะฮะ มาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของรถบัส EV ในประเทศไทยเรานะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นรถบัสยี่ห้อไทยเลยนะฮะไทยแท้ๆเลยก็คือเชิดชัยนะฮะมีต่างชาติสนใจเยอะมากนะครับ วันนี้จะค่อยๆไล่เลียงนะฮะว่าประเด็นนะเกี่ยวกับเรื่องของรถบัส EV ยี่ห้อนี้เป็นยังไงมั่งนะครับ พามาเริ่มต้นพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นแรกนะครับ การตั้งโรงงานแบตเตอรี่ที่นครราชสีมานะฮะ ก็เป็นการร่วมทุนกันนะครับสำหรับทางด้านของบ้านปูเน็กดูราพาวเวอร์นะฮะแล้วก็เชิดชัยมอเตอร์เซล เขารวมกันนะครับเพื่อที่จะสร้างโรงงานผลิตแบตเตอรี่นะฮะลิเธียมไอออนมูลค่าของโรงงานแบตนี้นะครับอยู่ที่ 1,400 ล้านบาทนะครับโรงงานจะสร้างที่จังหวัดนครราชสีมาต้องบอกว่าโอ้โหโรงงานเนี่ยสร้างใหญ่โตเลยนะฮะ รูปร่างหน้าตานี้ออกมาดูสวยแน่นอนนะครับและแบตเตอรี่เนี่ยโรงงานนี้นะครับจริงๆแล้วก็อาจจะใช้นะฮะทางด้านของการขายแบตให้ได้หลายยี่ห้อนะครับแต่เบื้องต้นนี้นะครับ ก็จะเอามาใช้กับรถบัสของเชิดชัยทัวร์นะครับวันนี้การเลสซิ่งก็เลยจะพามาไล่เรียงนะครับว่ารถบัสยี่ห้อเชิดชัยทัวร์เนี่ยเขาเป็นประมาณไหนนะฮะแต่เบื้องต้นเขาจะมีอยู่3แผนนะครับวันนี้จะเล่าให้ฟังอยู่ที่3แผนแต่เป็นแผนที่ใช้ในประเทศเท่านั้นนะฮะส่วนแผนที่จะผลิตรถแล้วส่งออกหรืออะไรพวกนี้นะฮะอันนี้ต้องบอกว่ายังอุบเอาไว้อยู่นะครับยังอาจจะไปถึงขั้นนั้นแหละแต่อาจจะยังไม่บอกพวกเราว่าอย่างนั้นนะครับแต่วันนี้พูดถึงว่า3แผนเนี่ยที่ใช้ในประเทศไทยเราเนี่ยก็บอกว่าสุดยอดแล้วนะครับ พามาเริ่มต้นดูจากแผนแรกก่อนแล้วกันนะครับ แผนที่1นะฮะ แผนที่1ก็คือผลิตรถบัส EV เลยนะฮะ ก็คือทางด้านของการผลิตรถบัส EV ใหม่นะครับเพื่อใช้ทดแทนรถบัสเดิมของเชิดชัยทัวร์นะฮะอันนี้คือแผนที่1เลยนะฮะ การผลิตรถบัสอันนี้นะครับคือเป็นรถบัสใหม่ๆเลยนะผลิตขึ้นรูปขึ้นลายใหม่ทั้งหมดนะครับประมาณอยู่ที่ 1,200 คันนะฮะแล้วจะใช้วิ่งอยู่ที่ทั่วประเทศเลยนะฮะแต่ว่าการใช้วิ่งทั่วประเทศเนี่ยก็อาจจะค่อยๆปรับนะครับปรับทดแทนสายเดิมก่อนแล้วก็ทดลองวิ่งไปก่อนก็จะเริ่มต้นที่จังหวัดนครราชสีมานะครับวิ่งไปกรุงเทพอันนี้น่าจะเป็นสายแรกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าวิ่งแล้วมัน work ไปเรื่อยๆนะครับก็จะปรับไปทั่วประเทศนะฮะแล้วรูปร่างหน้าตาของรถเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหเชิดชัยผมนึกว่าแบบหน้าตาจะโบราณนะครับที่ไหนได้ออกแนวอวกาศขั้นสุดเลยนะฮะเนี่ยดูดีไซน์ของเขานะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของอู่เชิดชัยเขาผลิตให้หน่วยงานต่างๆนะครับเพราะว่าทางด้านของเชิดชัยเองเนี่ยเขาเป็น โรงงานต่อรถอยู่แล้วนะครับก็จะรับจ้างงานพวกนี้นะฮะแล้วก็มีความเชี่ยวชาญสูงอยู่แล้วนะครับ ทีนี้มาดูแผนที่2นะฮะ ทางด้านของแผนที่2เนี่ยก็จะปรับรถนะฮะปรับรถที่เป็นรถน้ำมันเดิมอยู่แล้วให้เป็น EV นะฮะ ก็คือรถบัสเดิมนี่แหละครับเขาจะปรับรถที่ใช้น้ำมันเนี่ยให้เป็นรถใช้พลังงานไฟฟ้า 100% อันนี้คือแผนที่2นะครับ แต่ว่าชิ้นส่วนเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงชิ้นส่วนเลยนะครับชิ้นส่วนเนี่ยจะเป็นชิ้นส่วนที่ผลิตเองทั้งหมดนะครับรวมไปจนถึงแบตเตอรี่เลยนะฮะนี่ก็มีโรงงานแบตเตอรี่และตอนนี้ข้อจำกัดทั้งหมดนะครับก็แทบจะไม่มีแล้วนะครับแต่ว่าทีนี้มีข้อหนึ่งที่น่าสนใจนะครับตัวแบตเตอรี่นะฮะก็ใช้ในไทยแล้วนะแต่ก็จะมีตัวมอเตอร์นะครับที่นำเข้าจากเยอรมันนะฮะอันนี้ผมก็ถามว่าทำไมแบตไอตัวมอเตอร์ถึงไม่ผลิตเองนะครับจริงๆก็ผลิตเองได้แต่ว่านะฮะทางด้านของมอเตอร์เนี่ยอยากให้นะฮะอยากให้เป็นมอเตอร์ที่ดีแบบอันดับต้นๆของโลกและแน่นอนนะฮะมอเตอร์ที่ดีอันดับต้นๆของโลกอยู่เยอรมัน อู่เชิดชัยเลือกใช้มอเตอร์จากเยอรมันเลยนะฮะเอามาใช้รถจะได้สุดยอดไว้อย่างนั้นนะครับเพราะเป็นรถวิ่งไกลทั้งนั้นนี่สุดๆจริงๆนะฮะ ทีนี้มาดูแผนที่3นะครับ แผนที่3ก็คือรับจ้างต่อรถ ไอตัวแผนที่3เนี่ยอาจจะฟังดูแบบ ไม่ค่อยจะนั่นเท่าไหร่นะฮะรับจ้างต่อรถทั่วไปตามออเดอร์ในประเทศและต่างประเทศนะครับแต่จริงๆแล้วนะฮะณปัจจุบันเนี่ยมีการพูดคุยกันและหลายประเทศนะครับเข้ามาพูดคุยกับทางด้านของเชิดชัยอุตสาหกรรมนะฮะมีมาเลเซียนะครับมีเวียดนามมีกัมพูชามีลาวนะฮะคือถ้าเกิดโปรเจกต์เนี่ยมันเรียบร้อยหรืออะไรเรียบร้อยทั้งหมดนะครับชาติพวกนี้มาแน่นอนนะฮะ ต้องเท้าความอีกสักนิดนึงนะฮะทางด้านของอู่เชิดชัยเนี่ยเขารับจ้างต่อรถเขาเก่งเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับไม่ได้มีเฉพาะวิ่งรถเมล์อย่างเดียวนะครับเรื่องของการต่อรถเนี่ยก็เป็นโอ้โหเคยขึ้นระดับเอเชียเลยนะฮะนี่ถ้าเกิดว่าอู่เชิดชัยนะครับเขามีทางด้านของตัว แบตเตอรี่นะฮะมีทางด้านของการประกอบรถ EV ได้นะครับก็หมายความว่านะฮะก็สามารถจะประกอบให้ชาติต่างๆได้นะครับที่เขาจะต้องการนะฮะอย่างเวียดนามอย่างมาเลอย่างเงี้ยโอ้โหประชากรเยอะมากนะครับแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานของทางด้านของประเทศที่กำลังจะโตอย่างเวียดนามเงี้ยผมมองว่านะฮะถ้าเขามองถึงทางด้านของอู่เชิดชัยเนี่ย แหมทางด้านของรถไทยนี่ไปไกลแน่นอนนะฮะแต่วันนี้ต้องแจ้งเพื่อนสมาชิกแบบนี้นะฮะอันนี้คือโปรเจกต์ที่บอกได้เท่านั้นนะครับไอตัวที่เป็นการต่อรถบัสรถเมล์นะฮะแต่ตัวที่เป็นแบรนด์ไทยจริงๆนะฮะอันนี้ยังอุบไว้ก่อนนะครับแต่ทีนี้มาดูนะฮะเล่าถึงยี่ห้อเลยแล้วกันนะฮะ รถที่เป็นยี่ห้อไทยของเชิดชัยนะครับไอที่อุบไว้เนี่ยนะ มีการยืนยันนะครับเบื้องต้นนะครับมีการยืนยันเบื้องต้นแล้วนะครับว่ารถที่จะผลิตนี้นะครับ เป็นรถบัสที่จะผลิตใหม่ที่ใช้ชื่อว่านะครับเชิดชัยนะฮะอันนี้ก็เพื่อนๆสมาชิกก็ดูตาโลโก้นี้แล้วกันนะฮะเนี่ยฮะก็จะมีโลโก้ติดข้างหน้ารถเขานะครับก็เป็นยี่ห้อเชิดชัยนะครับคือก็จะมี หลายๆคันนะครับที่อยู่ในประเทศไทยอ่ะผมว่าถ้าเป็นแฟนของรถบัสอยู่แล้วนะครับน่าจะเห็นอยู่แล้วมีรถบัสแบรนด์เชิดชัยอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้ดูขี้เหร่นะพูดถึงการออกแบบการอะไรเขาก็ดูดีดูสวยอยู่แล้วนะครับ แบรนด์ที่จะผลิตใหม่ก็จะมีแน่นอนนะครับแต่อันนี้ยังไม่บอกนะฮะยังไม่บอกว่าจะมีแผนในการที่จะขายไปที่ไหนมั่งหรือจะผลิตออกมาแบบไหนนะครับแต่เบื้องต้นแจ้งได้แค่ว่านะครับก็จะใช้ในประเทศก่อนนะครับก็คือวิ่งในสาขาต่างๆเส้นทางต่างๆของเชิดชัยทัวร์นะฮะแหมแค่เอาวิ่ง ในประเทศเรานี่นะฮะแหมก็ไม่รู้กี่พันคันเข้าไปแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นการต้องเรียกว่าเปิดศักราชใหม่นะครับแล้วถ้าเกิดว่าประเทศไทยเรานะครับมีการวิ่งแล้วมันดีอ่ะนะฮะต่างประเทศที่เขาอยากได้นะครับผมว่านะขายได้ทั้ง Ecosystem เหมือนกันนะครับแหมนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะเพราะรถบัส ของเชิดชัยเนี่ยไม่ใช่วิ่งไกลทุกสายแล้ววิ่งไกลทุกสายโอ้โหหลากหลายร้อยกิโลทั้งนั้นเลยนะฮะถ้าเกิดทำได้นี่ก็ถือว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆแน่นอนนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านของเรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องของการแผนผลิตขายในประเทศและต่างประเทศนะฮะ แผนผลิตขายในประเทศและต่างประเทศนะครับก็อย่างที่แจ้งเมื่อสักครู่นะครับก็อาจจะไม่มี เรื่องของข้อมูลอะไรนะครับเพราะว่าแจ้งมากกว่านี้ไม่ค่อยได้นะว่าอย่างนั้น ก็ยังแจ้งได้แค่ว่าขอเก็บข้อมูลไว้ก่อนนะครับแต่ว่าตอนนี้จะรับประกอบรถไปก่อนนะครับแล้วก็อู่เชิดชัยเดิมอยู่แล้วนะครับเป็นอู่ต่อรถเดิมอยู่แล้วนะฮะเขาก็มีการพัฒนาตามตลาดได้แล้วก็คือตลาดเนี่ยต้องการรถอะไรนะครับก็เขาต่อได้อยู่แล้วนะครับหรือแม้แต่นะฮะ บางชิ้นอาจจะไม่ได้ใช้ของไทยทั้งหมดนะฮะอาจจะเป็นของเขามามั่งนะครับอย่างสมมุตินะฮะอาจจะมีแบตโรงงานไหนก็แล้วแต่มีแบตมารับจ้างประกอบนะฮะมีแคทซีอยู่แล้วมีอะไรอยู่แล้วนะครับก็สามารถพูดคุยได้ว่าอยากจะต่อแบบไหนได้นะครับอันนี้คือแผนที่ แจ้งมาได้นะครับว่าอย่างนั้นและส่วนของโรงงานแบตเตอรี่นะครับโรงงานแบตเตอรี่ก็แน่นอนนะฮะว่าเป็นการ ตั้งด้วยโอ้โหมูลค่าสูงมากนะครับก็จะมีหลายๆยี่ห้อนะครับมีเจ้าที่ส่งให้นะครับหลายๆยี่ห้อหลายแบรนด์นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยก็ยังโรงงานยังไม่เสร็จนะครับโรงงานยังไม่เสร็จเรียบร้อยก็เลยอาจจะต้องได้รอก่อนแล้วกันเนาะถ้าเกิดโรงงานเสร็จแล้วอะไรแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะ ปรับไปทิศทางไหนนะฮะแต่เบื้องต้นนะครับเบื้องต้นเราก็เห็นอยู่แล้วนะครับว่าทางด้านของโคราชนะฮะเนี่ยอย่าง teaser เนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าทางด้านของโคราชนครราชสีมาเนี่ยฮะเขามีการปรับหลายอย่างนะครับเพื่อที่จะเป็นศูนย์กลางของหลายๆอย่างนะฮะอันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องนึงแน่นอนนะครับสำหรับยานยนต์ไฟฟ้าที่เป็นรถบัสนะครับที่อู่เชิดชัยจะทำนะฮะแล้วก็เป็นโรงงานแบตด้วยนครราชสีมาก็จะเป็นศูนย์กลางในนั้นอย่างแน่นอนนะฮะ เดี๋ยววันนี้มีข่าวอยู่ประมาณนี้นะครับวันหลังถ้าเกิดว่ามีการทดลองนะครับหรือว่ามีข่าวอัปเดตนะเดี๋ยวกันเลซิ่งจะพาไปดูแล้วกันนะครับว่าทางด้านของโรงงานผลิตแบตนะครับหรือแม้แต่รถที่แบบ ใช้นั่งเนี่ยรถที่ผลิตเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็มีแล้วนะฮะรถที่เขาทำเสร็จแล้วอ่ะทั้งเพื่อนสมาชิกท่านไหนอยู่นครราชสีมาผมว่าน่าจะได้ลองขับลองนั่งอยู่แล้วนะฮะเพราะว่ารถของเชิดชัยเนี่ยเขาก็ผลิตให้ทางด้านของPEA นะครับของการไฟฟ้านะฮะแล้วก็มีของทางด้านของมทสนะครับก็เป็นมหาลัยนะครับ ก็ลองไปลองทดลองนั่งดูก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดนั่งแล้วแบบมีอารมณ์ประมาณไหนก็ลองมาเล่าให้กันฟังแล้วกันนะครับว่านั่งดีไหมรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับแต่รถบัสรถเมล์เนี่ยถ้าเป็น EV ผมคาดว่าน่าจะเสียงเงียบแหละฮะเพราะมันไม่มีเครื่องอะไรนะฮะไม่ต้องแบบว่า มาดังเครื่องดังอะไรพวกเนี้ยเนี่ยฮะดูรูปรถโอ้โหอย่างเท่นะฮะเนี่ยออกแบบไม่ใช่ว่าออกแบบ ขี้เหร่นะฮะนี่คืออวกาศเลยนะครับโอ้โหการออกแบบนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ